สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้เรามาดูรถนะครับ ของครูปั๊มนะครับ ที่รถขึ้นภูโปกนะครับ พอดี ลูกหมากมัน แตกนะครับ ต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับนี่ครับ ลูกหมาก จานเบรกลูกหมากนะครับ อันนี้รถสำหรับขึ้นภูโปกนะครับ ขึ้นภูโปก ลูกหมากแตกนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนลูกหมาก นั้นนะครับ มันก็ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศรถนะครับ ขึ้นภูโปกนะครับ ลูกหมากแตกนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับก็เสร็จครับ เสร็จแล้วก็ทำการขึ้นภูโปกได้นะครับ นี่ครับ จอดทิ้งไว้ครับออฟโรดนะครับ 4x4 นะครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ช่อง YouTube คุณ นาย วสันต์ ศรีบุรินทร์นะครับ ขอขอบพระคุณผู้ติดตามผู้กดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้กับ นายวสันต์ ศรีบุรินทร์ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับทางญาติธรรม ทางบ้านห้วยแสงและแสงอรุณ นะครับ ตำบลโพธิสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้เอามะม่วงนะครับ มาฝาก ทางญาติธรรมทางภูเรือและข้าวสาร นะครับ ขณะนี้กำลัง เอามะม่วง นับใส่ถุงจะไปแจก พี่น้องทางภูเรือนะครับ บ้านท่ามูลนะครับบ้านท่ามูลใหญ่นะครับ
อีหยังล่ะคือถิ่มใส่
นะครับ
เอาเหนียวนี่ไหมเอาเสียงไปซุปใส่กันนี่
นะครับ นี่กำลังแพ็คข้าวแล้วก็มะม่วงนะครับ ไป ให้ทาง พี่น้องบ้านทำมูลใหญ่บ้านเรานะครับตำบลสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก็ได้
อ่านมาจะมีแจกขึ้น
ตายแล้ววันนี้ตัวหนังสือ เขียนอ่านบอกอยู่
เขียนอันบ่ออก
แม่ต๊อก
วันนี้ก็ อากาศพอดีอากาศเย็นนะครับ ทางภูเรือ นะครับ
สีชมพูดีดี
ไม่ร้อน
อัน
นะครับ
หนึ่งแม่ต๊อกสองคุณตาหมาย สามพ่อบิว สี่แม่นะห้าแม่แซก หกครูเทพ เจ็ดแม่ไร แปดแม่ฝนเก้าแม่แอม10แม่ชัดชาย
นะครับ อากาศก็นะครับ ทางนั้นก็เป็น เด็ก ทางบ้านห้วยแสงนะครับ ได้
14แม่
จะได้เตรียมตัวไป
แม่คง
หาลิ้นกี่นะครับ ไปฝากญาติธรรมบ้านห้วยแสงและแสงอรุณ ตำบลภูศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีทาง พี่น้อง ทางใต้นะครับ
โอ้แม่บิ๊ก
พี่น้องบ้านใต้นะครับ
แม่บิ๊กกับที่เกียรตินะ
นะครับ
ที่เป็นแม่นะนี่แหละ แม่นะเนี่ย
นะครับ
อยู่เนี่ยเดียวกัน
อันนี้เป็นนายวสันต์ศรีบุรินทร์นะครับ ช่อง YouTube ของนายวสันต์นะครับ
ฝากยายเส้นมานี่เด้อเจ้าว่าล่างนี่มันของยายเส้นฝากมาให้ดีกว่า เอาหาแล้วบ่ติด
อันนี้ก็ได้หมดเวลาเวลาหมดนะครับ ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดติดตาม
ถามยายเส้น
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในเพจคุณวสันต์ศรีบุรินทร์ในช่อง YouTube นายวสันต์ศรีบุรินทร์ นะครับ วันนี้ผมลาจากไปแล้ว ผมไปแล้ว สวัสดีครับ